อันนี้เรากำลังจะออกจากเมืองท่าขี้เหล็กนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปไปที่ไหนไปเมืองพง เราไปไหว้ไปสักการะที่อันนั้นนะครับที่ที่ของเจ้าครูบาบุญชุ่มนะครับ จะสวยแค่ไหนลองคิดดู นี่นะครับ อันนี้คือออกจากท่าขี้เหล็กแล้วอันนี้คือป้ายเข้าเมืองนะครับ Welcome to ท่าขี้เหล็กนี่นะครับหรือนี่นะครับดูหน้าตาทีมงานเรา อันนี้น้องชาย อันนี้คนขับรถหล่อมากเลย อันนี้ยังสดนะครับสดอันนี่ เดี๋ยวดูบรรยากาศของเมืองท่าขี้เหล็กอันนี้ออกจากท่าขี้เหล็กแล้วครับที่ไหนก็ ก็แน่มาตั้งแบบเที่ยเมื่อวานเนาะ
เออเมืองมาในเวลานี้เป็นก้อนเป็นเปี้ยนที่เลยก้อยก็ผู้บอกเลยนะเปี้ยนเนาะผู้บอกเลย
อันนี้เป็นค่าเก็บทางเข้านะครับ
ตีหน้าเลย ในกายลาได้กว่าตีหน้าเลยอยู่ข้างในกว้างตั้งแต่เรื่องพวกนี้ไหนอะ
ไม่เคยถ่ายมาหนามารู้ยาวน่ะปวดบางเขาอ่ะ
ไอ้ตาดอกอะตาดอกเป็นก้อนเหมือนกันด้วยดิผมมา
ตอนนี้เริ่มจะเข้าสู่เขตเมืองพงแล้วนะครับ เมืองพงนะครับ เรากำลังจะเดินทางไปสู่เมืองพง ถนนหนทางก็แบบนี้นะครับ เลนเดียว เลนเดียวแต่คือรถก็มาสองทางนี่นะครับ สุดยอดเลยจ้า เดี๋ยวจะ เดี๋ยวถ้าถึงเมืองพงแล้วเราจะอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือสวนยางนะครับ จะเห็นคนคนแถวนี้ทำสวนยางกันนะครับ เหมือนเหมือนภาคใต้ที่ไหนแน่นอนแต่ว่าก็นี่เป็นกาดอันนี้เป็นตลาดนะครับถ่ายถ่ายมาว่างๆจะมาถ่ายรีวิวให้ใกล้ถึงเมืองพงแล้วนะครับ เมืองพงที่เราจะไปนี่ครับใกล้ถึงแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ในเขตเมืองพงแล้วนะครับ มีแต่ไร่แต่นานะครับ นี่ข้างหน้านี้ รู้สึกว่าเมืองพงนี่เขาจะมีสวนยางกันเยอะเลยอะครับ ตลอดทางที่เรามาเมื่อกี้นี้ เต็มสองข้างทางเลยนี่นี่นี่ก็สวนยางเนี่ย สวนยางน่าจะนี่เต็มหมดเลยเนี่ย สวนยางเออ นี่ครับตอนนี้มาถึงแล้วใหญ่โตอลังการมากดูจากดูจากที่ผมยืนนี่นะครับ เท่านี้เองนี่นี่อันนี้เรียกว่าพุทธคยาหรือว่าพุทธคยาที่เป็นจำลองที่ใหญ่ที่สุด รู้สึกว่าใหญ่ที่สุดในเมืองใต้เอาอยู่เนาะ เนาะ ที่ปังแรงก็มีแทงนะใหญ่เพียงไหนฮะหรอ อันนี้คือ พุทธคยานะครับที่เป็นจำลองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐฉานหรือว่าในในพม่าก็ได้มั้งเนาะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับ สวยงามมากดูดิ โหสุดยอดเลยอ่ะอันนี้คือที่เมืองพงนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่คือ นี่คือพุทธคยา ของ พุทธคยาจำลองนะครับสวยงามมากโอ้อันนี้ทางเข้านะครับที่จริงทางเข้าตรงนี้เมื่อกี้เราเข้ามาอีกทางหนึ่งนี่นะครับ สวยงามมาก นี่ อันนี้เข้าไปข้างในก็ได้นะครับ แต่เราขอถ่ายข้างนอกก่อนเดี๋ยวค่อยไปรีวิวข้างในนะครับ อันนี้คนมาส่งเรา อันนี้คนขับรถ นี่นะครับโอ้แล้วก็มีแบบ นี่มีค้องใหญ่ๆนี้ด้วยนะครับ ตีค้อง ส่วนใหญ่ก็เขียนเป็นภาษาพม่า ไว้นะครับ ภาษาพม่าภาษาพม่ากับภาษาพม่าไม่มีภาษาไทย แล้วก็ไม่มีภาษาไทยใหญ่ด้วย นี่นะครับอ๋อตรงนี้จะมีภาษาไทยใหญ่เขียนไว้อยู่นะครับเอ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ โอเค นี่จะเป็นประตูไม้สักนะครับโอ้จะหนาหนามากครับ รู้สึกว่าจะสักสี่นิ้วครับความหนาสี่นิ้ว ทำด้วยไม้สักนะครับนี่คือศรัทธาของพี่น้องชาวไทยใหญ่ที่มีต่อพระครูบาบุญชุ่มนะครับทำไว้ตรงนี้เพื่อที่จะบ่งบอกว่าเมืองแห่งนี้เป็นเป็นบ้านเกิดของ เจ้าครูบาบุญชุ่มแล้วก็ทำอันนี้เพื่อที่จะก็ประมาณนั้นแหละครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เมืองศักดิ์สิทธิ์นะครับ จะเห็นข้างใน นี่นะครับจะสวยงามมากเดี๋ยวเราจะพาไปกราบไหว้พระแล้วก็ผมจะไปอธิบายว่าพระ พระพุทธรูปอีกอันหนึ่งเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าอะไรดี มัน มันมีประวัติความเป็นมาที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับติ๊ก ครับผมอันนี้ ส่วนอันนี้ คือพระพุทธรูปนี้ผมก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะครับแต่อันนี้ผมทราบแน่นอนนะครับ อันนี้ นี่นะครับอันนี้คือ ไทยใหญ่เรียกว่า ผ้าอินสานนะครับก็คือพระพุทธรูปที่สานด้วยไม้ไผ่นะครับไอ้ที่เห็นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือสานด้วยไม้ไผ่นะครับคือในในไทยใหญ่หรือว่าในราชานจะฮิตกันมากเลยนะครับจะฮิตกันมากเลยนะครับพระพระพุทธรูปแบบนี้นะครับก็คือในการสานนั้น จะเอาแต่ในการสานดอกดอก ตอกนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ดอกสิตอกนะครับก็คือจะจะเอาจะรับแต่ผู้หญิงที่เขาเรียกว่าอะไรบริสุทธิ์ ใช่ไหมแต่อย่างเงี้ยแล้วก็มีชื่อว่าคำมีชื่อว่าคำนะครับก็คือมาสานมาสานตอกนะครับในส่วนนี้ถ้าผมข้อมูลผมผิดพลาดชี้แจงได้นะครับเพราะว่าผมก็จำได้อยู่ชื่อในส่วนของชื่อของผู้หญิงที่จะมามา จักสานตอกเนี่ยน่าจะชื่อคำนะครับวันนี้แต่นี่คือนี่คือสานด้วยตอกนะครับตอกที่เป็นทำมาจากไม้ไผ่นะครับอันนี้คือพระพุทธรูปอินสานนะครับถ้าภาษาไทยใหญ่ไม่รู้ว่าในเมืองไทยมีหรือเปล่านะครับ ครับผมส่วนวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าอยากให้ผมไปถ่ายทำที่ไหนในรัฐฉานอีกก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ นี่นะครับพุทธคยานะครับจำลองที่ใหญ่ที่สุดในรัฐฉานและก็ใหญ่ที่สุดในพม่า อันนี้ถ้าจากถ้าอยู่อยู่ที่เมืองพงนะครับจากท่าขี้เหล็กมามามาถึงที่เมืองพงนี้จะใช้เวลาประมาณสักเมื่อกี้เราขับรถมาประมาณสามสิบ สามสิบนาทีนะครับ อันนี้ฟ้ามันครึ้มๆก็เลยแบบ จะไม่เห็นความสวยงามได้ชัดเจนนะครับเนี่ยครับครึ้มๆ ตอนเช้าเราเราเราไม่ว่างมานะครับเราไปเที่ยวที่อื่นก็เลยแบบมาถ่ายตอนเย็นมันก็จะแบบนี้หน่อยนะครับก็ ครับผมอย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ